เราจะกลับบ้านแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้เรามา test action กบกระโดดสามเหลี่ยมนะครับ งานไม้มะพร้าว ชื่อกบว่ากบ pv นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เดี๋ยวมาดู action นะครับ เรามา test ครับวันนี้เรามา test ชมได้เลยนะครับ โฟกัสนิดหนึ่งได้เห็นชัดครับ ผมไม่รู้มันสับหรือเปล่าครับดูเองครับ นี่นะครับ งานบ้านๆนะครับทำมือทุกตัวครับ สนใจสอบถามได้ครับ เดี๋ยวแปะลิงก์เพจไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ